กับสบายดีทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะสำหรับคลิปนี้เราก็สิมารีวิวแคมป์อีกแล้ว แคมป์ที่เรานอนพักชั่วคราวอยู่กลางป่ากลางดงเนาะก็แคมป์ก็สิทรงเก่าทรงเดิม สไตล์เก่าสไตล์เดิมเนาะสำหรับใครที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เด้อเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเราเข้าไปเบิ่งภายในแคมป์ภายในที่พักของเราเลยว่าสีหน้าตาเป็นแบบใด นี่คือสภาพแคมป์ของเราก็แคมป์นี่ก็นอนได้เก้าคนเนาะเพราะว่าเรามานำกันเก้าคน นี่คือสภาพพื้นที่ พื้นที่อ้อมรอบก็สิประมาณป่าดงภูเขา นี่ก็คอยสั่นได้จักหน่อยเนาะเดี๋ยวพาเข้าไปเบิ่งข้างในว่าหน้าตาเป็นไปได้ทางใดนี่คือหน้าตาภายในแคมป์ที่เราพักเราเซานี่คือการนอนเรียนกันแต่ละมื้อส่วนนี้ก็ช่วงกลางเว็นก็บ่มีคนอยู่นะเพราะว่าสิได้ออกสำรวจป่าเดินป่า นี่คือสภาพพื้นที่ เดี๋ยวเราพาเข้าไปเบิ่งภายในกัน ภายในก็สิรกๆแหน่จักหน่อย อ่า นี่ก็คือภายในที่พักของเรา เครื่องก็สิห้อยอีลุงตุงนัง นี่คือที่พักที่เช่าก็สิแขวนเปนอนเรียงกันแบบนี้เนาะเราก็นอนกันแบบง่ายๆเนาะสิประมาณนี้สำหรับพื้นที่อ้อมรอบก็เป็นประมาณนี้ทางลุ่มก็สายน้ำเนาะเรือนครัวเราก็อยู่ลุ่มหั้นดังไฟกินข้าวกินน้ำก็สิอยู่ลุ่มเบิดเพื่อว่าอาศัยใช้น้ำอาบน้ำใช้นี่คือทางลุ่มของเรานี่คือพื้นที่อ้อมรอบก็สิเป็นป่าดงภูเขาแบบนี้เลยเนาะนี่คือพื้นที่อ้อมรอบก็สิบ่มีหยังหลายเนาะสำหรับการรีวิวแคมป์ของเราก็สิเป็นไปประมาณนี้เนาะเดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งเรือนครัวก็น้ำอาบน้ำใช้เรา นี่ก็คือ เรือนครัวแล้วก็บ่อนอาบน้ำของเราอยู่ลุ่มเนาะแถวเทิงก็สิเป็นน้ำใช้น้ำกิน นี่ คือสภาพพื้นที่ อ้อมรอบของเรา บ่อนใช้บ่อนอาบ สำหรับการรีวิวของแคมป์ของเราคลิปนี้ก็สิจบเพียงแต่ส่ำนี้เนาะ ขอบใจผู้ที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็กดไลค์กด Subscribe ให้เราเนาะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าบ๊ายบายสบายดี